สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้รอบสองเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือรอบสองเด้อจ้ะเด้อ ไปอัน หา เห็ดเผิ่งเกาลักเนาะจ้ะเนาะเห็ดคือหลายหลายพี่น้อง เนี่ยมีแต่เห็ดหมดแล้วนี่ พอแล้วสองดอก อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งสามดอกนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ สามดอกจ้า จุ่มนี่ก็สามดอกนะอันนี้เห็ดเผิ่งเกาลักเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลักนะจ้านี่สวยๆเลยจ้า พุ่นน่ะป้าดพี่น้อง <laughs> พี่น้องบ้างเนี่ย ป้าดอีพ่ออีแม่คอยเอ้ย เบิ่งปอดตัวนี้ ตัวนี้อวบๆยาวๆเลยขายาวๆใหญ่ๆเลย มามา มาลุยมาลุย เบิ่งนะ ป้าด ป้าขอย่างเหยียบเห็ด ขอย่างเหยียบเห็ดพี่น้อง เห็ดยังมาไล่แต่เดียวก็ดอกเลย เบิ่งเนี่ยโอ้ย ตอนนั้นคนละคิดยามันบ่ทันได้ออก ไอ้ เอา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 กล้องข่อย กล้องข่อยกล้องข่อย โอ้ยจุ่มเดียวด้วยพี่น้องนี่ จุ่มเดียวนะคะ จุ่มเดียวนะคะ มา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  โอ้ย ผู้ใดญาติ เก็บอยู่ผู้เดียวมวนอยู่ผู้เดียวพี่น้องแมวเอ้ย ปาดมาหลายแท้พี่น้อง เขาสิร้องเพลงว่าจังไดดีนี่ ปาด เอ้าอันนี้ มันคือแตกครึ่งจังเสียเอ้า โอ้ยขอลืมถ่ายอัน เฮ็ดคลิปสั้นตัวละพี่น้อง โอ้ยสร้างมันเถอะ ปาดเห็ดแม่ พุ่นพุ่นอีกพุ่นพุ่น พุ่นนะ พุ่นนะ เต็มป่าเลย เต็มป่าเลยพี่น้อง นี่ จุ่มเดียวแล้วนี่ นี่เบิ่งแน่ ตัวนี้ดูโอ้ยดอกใหญ่คักตัวนี้เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยเบิ่งแน่ โอ้ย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  โอ้ย อันนี้คือเห็ดผึ้งเกาลักนะคะเพื่อนๆโอ้ยอัน กล่องข่อย ข่อยซ้ายไปซ้ายมาข่อยซ้ายไปซ้ายมาน้ำเห็ด เจ้าอัน จะสิเผาอันวินเด้อ ข่อยคนไทยข่อยวินกว่าเจ้าพุ่น โอ้ยใส่สิเบิ่งกล่องใส่สิเบิ่งเห็ดพี่น้อง พุ่นล่ะกลุ่มเดียวเด้อนี่ พุ่นพุ่นพุ่นมีอีกเบิ่ง เบิ่งนี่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  โอ้ยงามๆเลยแม่นี่ โอ้ยงามคักเบิ่งนี่โอ้ย สะออนเห็ด สะออนเห็ดเด้พี่น้อง ไปเอาอีกไปเอาอีก เบิ่งเนี่ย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  พุ่นพุ่นอีกโอ้ย เอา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  เอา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 คอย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 สิลมเหยียบเห็ด โอ้ย มาผู้เดียวกับจักยานพญาตคอยสิคูบเอาเห็ดเนี่ย โอ้ย นี่ พุ่น เฮ้ย พี่น้องพี่น้อง โอ้ยข่อยม่วนคักโอ้ยข่อยม่วนเก็บเห็ด สมใจอยากพี่น้องแมวเอ้ย พุ่นนะ หลายคักหลายแน่ เฮ้ยกำลังออก ตุมุติมิเลย ป้าดพี่น้องคนละว่าข่อยบ่มีเห็ดเก็บ บัดใดเบิ่งเนี่ย โอ้ยตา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 ย โอ้ยเห็ดมาหลายแท้ เห็ดหลายแท้ บอนเดียวเด้อพี่น้องจุ่มเดียวเด้อนี่ ป้าด แต่ว่ามันบ่มีเห็ดเพิ่นหวานเนาะพี่น้องเนาะ มันมีแต่เห็ดอัน เห็ดเพิ่งอัน เบิ่งนี่ กอเดียวค่ะพี่น้องนี่ ผลงานวันนี้สุดยอด <laughs> เบิ่ง เบิ่งแน่ อัน ขอโทษหลายๆเด้อ FC คันมัน อันข่อยรบกวนพวกเจ้าข่อยตื่นเต้นก็เห็ด เห็ดมันหลายคักโพด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ป๊าดเบิ่งแน่ เนี่ย เนี่ยแม่นมันหมดแล้วนี่นี่ นี่ นี่อันนี้นะเนาะอันนี้หัวสีน้ำตาลนี่จ้ะ เนี่ยเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย อันในมือข่อยกะเนี่ยในมือข่อยก็เต็ม ข่อยบ่มีอันมือสิ หยิบจับเอาแล้วเบิ่งเนี่ยนี่นี่เห็นปะพุ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จะเบิ่งเห็ด พุ่น พุ่นแมนเบิด เบิด เบิดเบิ่งเนี่ย เฮ็ดจะได้ข่อยสิหามเอาไปได้บาดนี้ เฮ็ดจะได้ข่อยสิหามออกจากป่าได้บาดนี้ โอ้ยในมือข่อยก็เต็ม เฮ้ย จะมาเบิ่งพี่น้องกลุ่มเดียวนี่ เบิ่ง จะเบิ่งกลุ่มเดียว มันโพดโพอีหลีได้นี่เบิ่ง อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ปาดข่อยบ่มีอัน บ่มีคำสิเว้าเลยเฮ็ดหลายแฮง ปาด ข่อยมาวังหันข่อยก็ว่าแต่เห็ดบ่ขึ้น เห็ดบ่มี โอ้ยข่อยละว่าอัน ทางพี่บ่มีเห็ด ทางพุ่นเห็ดหลายสะออนเห็ด มาเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย โอ้โอ้โอ้หัวขาดหัวหลุด อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ข่อยจกเอาป๊าดคือขายาวแท้พี่น้องแมว โอ้ยเบิ่งนะ อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เนี่ย โอ้ย พ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเบิ่งแน่เว้ย เวอร์วังขนาดเลยพี่น้อง เนี่ย กอเดียวค่ะ นี่ โอ้โหขามันอยู่เลยคัก พี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งขามันนี่ งัดไม้ออก นี่ โอ้โหเบิ่งโอ้โหเบิ่ง นี่ เสียงเครื่องบินรบกวนได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง สามพ่อแม่ลูก สวยๆ ขายาวๆเลยขาเอ้ย นางงาม พูนเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ป๊อด จะเบิ่งเห็ด โอ้ย เบิ่ง ป๊อดมาหลายคักแท้ ขนาดอันห้อยกวางน่ะเต็มอยู่เด้ กวางเพิ่นอัน กวางเพิ่นคือสิกินท้องแตกเลยล่ะ เพิ่นคือสิอิ่มคักเนาะ เพิ่นเลยถอยทับแหม เพิ่นขี่กวางนะพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ขี่กวาง กวางมันก็กินเห็ดคือกันเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเห็ดมันหลายเกินมันกินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เบิ่ง เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งจุ่มเดียวเด้อจ้ะเด้อนี่จุ่มเดียว จุ่มเดียวนะคะ มาเอาอีกอันกลุ่มนี่ มาเอาอีกกลุ่มนี่ จังข่อยสิอันไปนั่งตัดขาเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาเก็บเอานั่งตัดขาเทื่อเดียวไป เบิ่ง หลายคักอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เบิ่งพุ่น พุ่นแม่นหมดแล้วนะ กวางเพิ่นก็กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ มันหลายเกินพี่น้อง โอ้ย เบิ่งอ่อนๆ แล้วพี่น้องเบิ่ง งามเนาะ เป็นตาฮัก ตะเปาะตะแปะ โอ้ย ข่อยบ่คิดบ่ฝันแล้วเนาะนั่นน่ะ เข็มขัดสั้นพี่น้อง เข็มขัดสั้น เข็มขัดสั้นนี่ก็คือคาดบ่ถึงนี่แหละเนาะ เข็มขัดสั้น คาดบ่ถึง คาดบ่ถึง เข็มขัดสั้น ข่อยย่างมาสี่เที่ยวได้อันป่านี่ เที่ยวใดก็บ่มี เที่ยวใดก็บ่มี เที่ยวนี่ อันนี้ข่อยว่าข่อยสิบ่มาเด้ ข่อยเบิดหวัง ข่อยสิ้นหวังกับป่านี่ บัดใดแท้ มันหลอยข่อย มันหลอยข่อย เบ้ย คันบ่ได้ฮักในการเก็บเห็ดแน่น่ะ จ้างข่อยก็บ่ได้มาเด้นี่ แต่นี่ว่าข่อยมักแท้ การเก็บเห็ด เฮ้ย ไปบ่ทันได้ฮอดไสเลยพี่น้อง ทุกเที่ยข่อยย่างจนขาลาก เบิ่ง อันนี้บริเวณป่าเนาะจ้ะเนาะ บริเวณป่า เฮ้ย พุ่น อัน กระเป๋าข่อยใส่เห็ดวางอยู่หั่น มา ข่อยสิมาอันทำการตัดขาได้บัดนี่ เบิ่ง เห็ดพวกนี้ข่อยบ่เก็บดอกเด้อพวกนี้ มันเป็นเห็ดเผิ้งขมเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิ้งขมมัน ยามเขาเจ้า เนี่ย เห็ดเผิ้งขมจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมนะคะ จริงๆ อันมันบานจังซี่เขาเจ้าก็บ่เอาดอก เขาเจ้าสิเอาแบบตุ่มๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตุ่มๆ ข่อยก็บ่เก็บดอก เพราะว่าคันสิเอาไปแกงไปหยังมันก็ต้องอันต้มน้ำออกก่อนจังซี่นะ ข่อยบ่เอา หั่นล่ะ ข่อยบ่เอา เบิ่ง กลุ่มเห็ดไปข่อยสิพาเจ้า พวกเจ้ามานั่งตัดขา นั่งตัดขานะจ๊ะเนาะ ใครแน่อยู่ดอกมื้อนี้วันอาทิตย์ ได้มีอันเวลามีโอกาสได้ มา สิเปลี่ยนกล่องก่อนเด้อสิเปลี่ยนกล่อง ตัดขาซะก่อน โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยขอยบ่เห็น อันอีกดอกหนึ่งข่อยย่างเหยียบ ดังปุบนหนึ่งข่อยเลยอันยกขาขึ้นอ้าวข่อยย่างเหยียบเห็ดด้วยว่าสันดอกบะเนียน อีกดอกหนึ่งก็โอ้ยฮอนสิเห็นเนี่ยดอก เบิ่งอัน ดอกนี่ข่อยก็ย่างอันข่อยย่างเหยียบจน <laughs> ข่อยต้องตัดออกเนาะพี่น้องเนาะข่อยย่างเหยียบเห็ด เห็ดมันหลายโผด ป๊าด ข่อยคิดแล้ว เพราะว่าปกติปลาเนี่ยนะข่อยบ่เคยผิดหวังเลย ข่อยเข้ามาเนี่ย บ่เคยผิดหวังกับปลานี่พอแต่มาปีนี้ข่อยมาสิ้นหวังบ่ได้ข่อยสิ้นหวังบ่ได้ข่อยจอบมาอีกข่อยก็ได้อีกเบิ่งได้พี่น้อง โอ้เฮ้ยมีแต่งามๆ ความสุขของมาดามต่างแดน ก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาดามต่างแดนกะ ไปย่างห่างเขาพับเขาบาบ่ได้ดอกจ้า โอ้ยของอยู่นี่มันแพงเนาะจ้ะเนาะ หน้าหนาวกะ อยู่แต่บ้าน ขนาดฮ้อนหน้าหยังจังซี่กะ เฮาก็ได้เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผักป่าจังซี่นะจ้ะเนาะ บ่มีโอกาสได้เข้าผับเข้าบาร์คือเขาเจ้าดอก ฝรั่งเมียฝรั่ง ต่างแดนเนี่ย นี่ล่ะคือความสุขของมาดาม สุขหลายพี่น้องได้เก็บเห็ดเนี่ยโอ้ยมีเห็ดให้เก็บให้ม่วนคัก ม่วนนี่ก็บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้อพี่น้องเด้อ แฮงม่วนแฮงสุขสำบายแฮงคิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้อ แฮงเห็นเห็ดจังซี่ก็โอ้ยคิดฮอดแต่หน้าแม่ฮ้อนๆอยู่ อยากให้แม่มาเก็บอยากให้แม่ได้กิน กินบ่เท่าใดแต่อยากให้เพิ่นเก็บเพราะว่าเก็บเห็ดนี่ม่วนอีหลีเด้อพี่น้อง มันเห็นเห็ดนี่โอ้มันตื่นเต้นแหม คนบ่เคยเก็บก็สิบ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ ถ้าคนเคยเก็บนี่โอ้ยมันม่วนมันความรู้สึกข้างในลึกๆมันบ่สามารถสิ อันบรรยายออกมาเป็นคำเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะมันม่วนน่ะจ้ะม่วนคักอีหลี อันนี้เสื้อมันข้อยก็สิ ฝังไว้จังซี่เนาะข้อยสิฝังไว้จังซี่ล่ะ เอาไว้มันขึ้นมาอีกเนี่ย ฝังไว้จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปกันต่อจ้ะไปตัดขาต่อเนาะจ้ะเนาะเหลืออีกสองกลุ่ม สองกองพอได้จ้ะประท่านได้ตัดไปอีกกองนึงจ้ะ นั่งยองๆนั่งยองๆตัดขาเห็ด แม่พญาบ่ออกมาเด้อพี่น้อง แม่นว่านั่ง เอาแต่เห็ดบ่เอาแม่พญา อ่ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ กุ้มนี่กันนี่ซ้ำนี่ละจ้ะนี่ มาหาไปจ้ะเบิ่งไกลๆคักๆมันกันนะนี่ โอ้ยหล่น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 เบิ่งแน่โอ้โหขาวจนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ มา ฝังเชื้อมันไว้คือเก่านะจ๊ะเนาะพี่น้อง อุ้ยอันนี้เบิ้งข่อยโกยขึ้นมาข่อยก็เห็นอีกดอกหนึ่ง โอ้มันอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง เห็นไหมเห็ด เห็นเอ๊ะตอเออยู่มึง คำหนึ่งแซ่บ ปิดไว้นะจ๊ะพี่น้องนี่ โอ้ยอันนี้โอ้ยนี่ ขามัน ไปอีกกองหนึ่งจ้ะ กองนี้ก็น้อยๆตะออแต่เนาะพี่น้อง ขนาดอากาศหนาวเขายังห่อนไหม มื้อนี้7 องศาได้พี่น้องข่อยคือห่อนวืดๆแท้ เมื่อว่าข่อยอัดเสือมาหนาวมาหลายโพด ข่อยย่าน ข่อยหนาวเนาะ7 องศาเด้อมื้อนี้ แต่ว่าข่อยก็เหี่ยแตกอยู่นี่ งามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งนะ สวยๆนะจ๊ะเนาะ ปานนี้ก็หยวกน้ำหยวกหยวกใส่ถุงไว้ ข่อยบ่พาเด้อจ้ะเด้อ ข่อยบ่สิบ่พาบ่หยังข่อยสิ ใส่ถุงตีฟิตไว้จังซี่ล่ะ มา คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ฝังไว้จ้ะพี่น้อง เสื้อเขาฝังไว้ ไปละจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดสมใจอยากอยู่มื้อนี้ หลายคัก เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขอเช็ด EP 1 EP 2 EP 3ไปต่อกัน EP 3จ้ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดอัน เห็ดเพิงเกาลักเนาะจ้ะเนาะกำลังขึ้นตุมุติมิ หลายคักค่ะหลายคัก ไปเฮาไปกันต่อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเบิ่งคลิปหน้ามันสิหลาย อันคักบ่ไปกันจ้ะ